มันหลุดออก
แล้วไอ้พวกนี้แปะแปะอะไรไว้ด้านหลังครับ
อ๋อตรงนั้นหลุดออกได้ครับด้านนี้แปะซิลิโคนเหมือนกันตอนแรกผมแปะอย่างนี้ผมงัดออกแล้วผมแปะ
หลุดออก อืมอืมอืม
แต่พอดีมันไม่ค่อย
เอากล้องส่องดูได้นี่เห็นไหมพี่เขาแปะไว้อย่างนี้ <laughs> เขาจะแปะซิลิโคนไว้นะข้างหลังจะเป็นกาวเห็นไหมฮะ มีทั้งเหรียญมีทั้งพระ ผมจะแยกๆไปก่อนนะพี่นะ
ครับ
นี่มีกุทิมด้วยแต่กุทิมเป็นรุ่นหลัง มีที่ทันไหมมีกุทิมที่ที่ทันทันบ้างไหม หรือว่าก็ไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยวแยกๆไปก่อน แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามี
ตรงตรงตรงนี้ถอดข้างหลังเราก็จะผลักออกไปก็ออกได้
อ๋อ เนี่ยพวกนี้ครับที่อยู่ในกรอบเนี่ยเป็นพระแท้ทั้งหมดนะเนี่ยแต่ว่าเท่าที่ผมมองไล่ๆดูนะยังไม่เจอที่เล่นนะครับ แต่แท้ทุกองค์แหละครับแต่เป็นเกจิ แต่พูดถึงยึดยึดอย่างนี้ก็ดีนะไม่ได้แปะกาวทุกอัน มีบ้านบางบ้านเขาแปะหมดเลยผ้าเสียหมดเลย อันนี้ยังดีหน่อย หลวงพ่อพัดก็มีนะเนี่ยแสดงว่าพี่ไปเช่ามาใหม่ๆไปจองมาฮะ
ไปจองมาครับผมไปไป แต่พูดไม่ถูก
เป็นพวงเลยเนี่ย
ถูกไว้
ใช่ไหม <laughs> โอ้ดูว่าร้อยเป็นพวงเลยครับเห็นไหม เป็นสร้อยเลยอันนี้ผ้าชุดเล็ก นี่อะสังวานนี่เหรอ
ได้เพื่อทำให้
ใช่ไหม ใส่แบบสะพายแร่งเลยนะใช่ไหมสะพายสะพายข้างใช่ไหม <laughs> เรียนพลาสติกอย่างดีเลย ครับพี่ ขอบคุณนะครับ